สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันกับ한국어공부하자 อี พี สิบสอง นะคะ มาเรียนภาษาเกาหลีกันเถอะนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับบทที่ สิบสอง นะคะ ในหัวข้อ when นะคะ หรือว่าเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ ในภาษาเกาหลีนะคะ เมื่อไหร่นะคะ ก็เป็นคำถามนะคะ ใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าคำว่าเมื่อไหร่นะคะ ในภาษาเกาหลีใช้คำว่าอะไรเนาะนะคะอ่าภาษาเกาหลีนะคะ เมื่อไหร่เนี่ยใช้คำว่า 언제 นะคะ 언제 언제 นะคะ เวลาที่ใช้มาเป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ที่ข้างหน้าของประโยคนั่นเองค่ะอ่าตัวอย่างนะคะ นี่เลย ตัวอย่างนะคะบอกว่า 언제 도착했어요 นะคะ 도착했어요 มาจาก 도착하다 นะคะ 도착하다 แปลว่าถึงมาถึงนั่นเองนะคะ มาถึงอ่าเขาถามว่า 언제 นะคะ 언제 ก็แปลว่าเมื่อไหร่ 도착하다 นะคะ ก็มาเป็น 도착했어요 นะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถาม เราก็ให้ใส่เปลี่ยนเสียงเป็นแบบโยนะคะ จากโยเป็นโยนะคะ 도착했어요 อันนี้เป็นประโยคบอกเล่า 도착했어요 ก็เป็นประโยคคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นจะถามว่ามาถึงเมื่อไหร่นะคะ มาถึงเมื่อไหร่ เราก็ถามว่า 언제 도착했어요 นั่นเองนะคะ 언제 도착했어요 มาถึงเมื่อไหร่คะ มาถึงเมื่อไหร่ครับ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ 언제 왔어요? 언제 왔어요? 언제 왔어요? อ่ามาถึงเมื่อไหร่คะนะคะ 언제 เมื่อไหร่นะคะ 언제 오다 นะคะ 왔어요 นะคะ ก็มาจากคำกริยาดิบที่ใช้คำว่า 오다 นะคะ 오다 อ่าเวลาที่เขาแปลงมาเป็นเอาจะจะเอามาใช้จริงในประโยคนะคะ ก็จะต้องทำเขาเรียกว่าการผันกริยาตามตามรูปประโยคนะคะ ปัจจุบันกาลนะคะ หรือว่าอดีตกาลนะคะ หรือว่ารูปอนาคตกาลนั่นเองนะคะอ่ะถ้าเราถามว่า 언제 왔어요 ใช่ไหมคะ เราก็จะรู้ได้เลยว่าเป็นประโยคอดีตนั่นเอง รูปประโยคอดีตนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ 오다 ก็จะมาเป็น 왔어요 นะคะ 왔어요 왔어요 ถ้าบอกเฉยๆนะคะ 왔어요 왔어요 แปลว่ามาแล้วนะคะ มาแล้ว ถ้าเป็นคำเดียวนะ ถ้าเป็นคำนี้คำเดียวนะคะ 왔어요 คำเดียวเนี่ย แปลว่ามาแล้วนะคะ แต่ถ้าถามว่า 언제 왔어요 มาเมื่อไหร่คะนะคะ มาเมื่อไหร่คะอ่ามาเมื่อไหร่คะ แสดงว่าเขาถามเนี่ยตอนตอนที่ประโยคนี้มีคนถามคำนี้ใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าถามกับคนที่มาอยู่ก่อนแล้วใช่ไหมคะว่าอยากรู้ว่ามาถึงเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ อยากรู้ว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ 언제 왔어요 มาเมื่อไหร่คะนะคะ ประมาณนี้ ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ 언제 했어요 언제 했어요 นะคะ 언제 했어요 นะคะ 했어요 นะคะ 했어요 เป็นประโยคคำถามเหมือนกันนะคะ 언제 เมื่อไหร่นะคะ 하다นะคะบวก 였어요 นะคะ ก็ใช้คำว่า 였어요 อันนี้เราได้เรียนไปแล้วในรูปประโยคอดีตกาลนะคะ 하다มาจากคำว่าทำนะคะทำนะคะ สมมติถามว่าแบบทำการบ้านสมมติอย่างนี้นะคะ แล้วอยากรู้ว่าทำเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ เราก็บอกเราก็ถามว่า 언제 했어요 นะคะ ถ้าใช้คำนี้ก็จะรู้ได้เลยว่าเราถามกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นรูปอดีตเนาะอ่าเราก็จะใช้คำว่า 언제 했어요 ทำไปเมื่อไหร่คะนะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็ทำไปเมื่อไหร่คะ ก็จะรู้ว่ามันเป็นรูปประโยคอดีตนั่นเอง เพราะว่าในในประโยคภาษาไทยเราไม่ได้มีผันตามรูปประโยคอดีตกาลอนาคตอะไรแบบนี้นะคะนะเพราะฉะนั้น 언제 했어요 ก็แปลว่าทำไปเมื่อไหร่คะนะคะทำไปเมื่อไหร่คะอ่าต่อไปนะคะ 언제 일어났어요 언제 일어났어요 นะคะ 언제 ก็แปลว่าเมื่อไหร่เหมือนเดิมนะคะอ่ะ 일어나다นะคะ 일어났어요 นะคะ ก็เป็นรูปอดีตกาลเหมือนเดิมนะคะ มาจากคำกริยาดิบที่ใช้คำว่า 일어나다นะคะ แปลว่าลุกขึ้นยืนก็ได้ แปลว่าตื่นก็ได้นะคะ เวลาที่ใช้เป็นเอามาเป็นรูปประโยคอดีตกาลใช่ไหมคะ ก็จะใช้คำว่า 일어났어요 แบบนี้ค่ะ 일어났어요 แปลว่าตื่นแล้วนะคะ หรือว่าลุกขึ้นแล้วตื่นแล้วนะคะอ่ะ อ่า นะคะ ถ้าเราจะถามว่าตื่นเมื่อไหร่นะคะ เราอยากรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่นะคะ ส่วนใหญ่คำว่า 언제 일어났어요 ก็คือไว้เอาไว้ถามฝ่ายตรงข้ามว่าตื่นเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ 언제 일어났어요 นะคะ ตื่นกี่โมงคะ ตื่นเมื่อไหร่คะนะคะ ถ้าจะแปลให้เข้ากับบ้านเราเวลาถามอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ถามว่าตื่นกี่โมงคะก็ได้นะคะ ถ้ามาเป็นภาษาไทยนะ แต่ถ้าภาษาเกาหลีเนี่ย เราก็จะใช้คำว่า 언제 일어났어요 ไปเลยนะคะ ตื่นเมื่อไหร่คะนะคะ แบบสมมติว่าถามแฟนบอกว่าตื่นหรือยังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วแฟนตอบกลับมาว่าตื่นแล้ว 일어났어요 อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า แล้วเราก็ถามกลับก็ได้ค่ะว่าตื่นเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ เราก็บอกว่า 언제 일어났어요 ก็ได้นะคะอ่ะเพื่อถามว่าตื่นเมื่อเมื่อไหร่เมื่อตอนกี่โมงนั่นเองเนาะ ต่อไปนะคะเราให้ดูตัวอย่างประโยคที่เป็นคำถามคำตอบนะคะอ่ะมาดูอันที่หนึ่งกันเลยเนาะ A นะคะถามว่า 한국에 언제 갈 거예요 언제 갈 거예요 นะคะ อันนี้พิมพ์ตกไปนิดนึง <laughs> 갈 거예요 นะคะขออภัยที่พิมพ์ผิดนิดนึงนะคะอ่าขออภัยที่พิมพ์ผิดนิดนึง 언제 갈 거예요 นะคะ 언제 갈 거예요 한국에 한국ก็แปลว่าเกาหลีนะคะ เกาหลีเอก็คือคำบ่งบอกสถานที่ สถานที่สิเอออ่ะ 언제ก็เมื่อไหร่นะคะ 갈 거예요 ก็เป็นประโยคที่บอกว่าจะไปจุดๆๆนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นประโยคคำถามเขาถามว่าจะไปเกาหลีเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ จะไปเกาหลีเมื่อไหร่คะอ่าเขียนเป็นประโยคภาษาไทยให้นิดนึงนะคะ จะไปเกาหลีเมื่อไหร่คะจะไปเกาหลีเมื่อไหร่คะ B ก็ตอบว่า 다음 주에 갈 거예요 นะคะ 다음 주에 갈 거예요 บี ก็ตอบว่าสัปดาห์หน้านั่นเองนะคะ 다음 주 ใครที่เรียน อี พี ก่อนๆไปแล้วน่าจะจำได้เนาะคำนี้ 다음 주에 갈 거예요 นะคะ บอกว่าไปสัปดาห์หน้าค่ะ จะไปสัปดาห์หน้าค่ะ นะคะ เมื่อไหร่จะไปเกาหลีคะ จะไปเกาหลีเมื่อไหร่คะนะคะ ก็ตอบว่าจะไปสัปดาห์หน้าค่ะ 한국에 언제 갈 거예요? 다음 주에 갈 거예요. อ่ะ อย่าลืมนะคะ จะมีเสียงโยแล้วก็โยนะคะ เพื่อบอกบ่งบอกว่าเป็นประโยคคำถาม หรือว่าเป็นประโยคบอกเล่านั่นเองอ่ะ ถัดมานะคะ ตัวอย่างต่อไป 언제 일어났어요 นะคะคำถามเมื่อกี้เลยที่ให้ตัวอย่างไว้ใช่ไหมคะ ถามว่า ตื่นเมื่อไหร่คะ ใช่ไหมคะ ตื่นนอน เมื่อไหร่คะ ถ้าถามประโยคแบบธรรมชาติบ้านเราก็ตื่นนอนกี่โมงคะ ประมาณนั้นนะคะ B ก็ตอบว่า 여덟 시에 일어났어요 นะคะ แปดโมง นะคะ แปดโมงเนี่ยเราออกเสียงว่ายอดอลนะคะ ยอดอลใครที่เรียนตัวเลขไปแล้ว ก็น่าจะจำได้ ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ก็ย้อนกลับไปดู อี พี เดิมที่เราเรียนเรื่องตัวเลขแบบเกาหลีแล้วก็แบบจีนกันไปเนาะ ทีนี้ คนที่เรียนแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าเวลาที่เราพูดถึงเรื่องของเวลาที่เป็นชั่วโมงนะคะ เราก็จะใช้ตัวเลขแบบเกาหลีนั่นเอง ตัวเลขแบบเกาหลีนะคะ เลขแปดก็เรียกจะอ่านว่ายอดอลนั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาพูดเต็มๆก็บอกว่า 여덟 시에 일어났어요 นะคะ 여덟 시에 일어났어요. 여덟 시에 일어났어요. อ่า นะคะ บอกว่าตื่นแปดโมงค่ะ นะคะ อ่า ตื่นแปดโมงค่ะ ตื่นแปดโมงครับ 언제 일어났어요? 여덟 시에 일어났어요 นะคะ ประมาณนี้ อ่า และนี่ค่ะก็คือคำง่ายๆนะคะ ที่เราเอาไปใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ คำว่า 언제 언제 นะคะ ก็ถามว่าเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ มาทวนดูอีกทีนึงนะคะ 언제 언제 도착했어요 นะคะ มาถึงเมื่อไหร่คะ อ่า 언제 왔어요? 언제 왔어요? มาเมื่อไหร่คะ 언제 했어요? ทำเมื่อไหร่คะ 언제 일어났어요? ตื่นเมื่อไหร่คะ ตื่นกี่โมงคะ 한국에 언제 갈 거예요? จะไปเกาหลีเมื่อไหร่คะ 다음 주에 갈 거예요. จะไปสัปดาห์หน้าค่ะ 언제 일어났어요? ตื่นเมื่อไหร่คะ ตื่นกี่โมงคะ 여덟 시에 일어났어요. ตื่นแปดโมงค่ะ ตื่นแปดโมงครับ นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถเอาคำว่า 언제 ไปใช้ข้างหน้าก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาที่เราเรียงประโยคใช่ไหมคะ เราจะสังเกตว่า ตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งที่ A พูดนะคะ สถานที่จะอยู่ก่อน นะคะ สถานที่จะอยู่ก่อน หรือว่าจริงๆแล้วบางทีเวลาที่เขาพูดจริงๆอะค่ะ เราอาจจะเจอว่าสถานที่อยู่กับคำถามก็ได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถเจอได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถจับใจความได้นะคะ ว่าเขาถามว่าเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ เป็นสิ่งง่ายๆที่ทุกๆคนอาจจะได้ ได้เจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ 언제 ก็เอาไปลองใช้ดูนะคะทุกคน แล้วก็ อี พี หน้านะคะ เราจะมาเจอกับคำว่าอะไรหรือว่าไวยากรณ์ไวยากรณ์รูปแบบไหนต่อนะคะ ก็คอยติดตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อันยอง